สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited-เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ป้าบูหลันได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชน โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า มุนีคลิปนี้ทนายโนบิฟ้องแล้วนะ เตรียมตัวไว้ด้วย โดยเป็นคลิป ของมุนีที่ว่าจัดแทนสังคมหน่อยและองค์กร มีการไลฟ์สดเมื่อวันที่ 20 มกราคม 2022 โดยไปฟังกันชัดๆที่ทนายโนบิได้มีการพูดถึงประเด็นการฟ้องร้องมุนีไปรับชมกันได้ ทางช่องแสวงเครื่อง โดยทนายโนบิตะได้บอกว่า
สวัสดีครับ วันนี้นะครับวันที่ 26 มกราคม 2565 นะครับ ผมนายกฤษดาโลหิตดีหรือทนายโนบินะครับ วันนี้ผม เดินทางไปยื่นฟ้องนะครับ นายชัยรัตน์ยอดพรหมหรือปู่มหามุนี ยื่นฟ้องนะครับเป็นจำเลย ในความผิดฐานหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาสืบเนื่องมาจากวันที่ 20 มกราคม ที่ผ่านมานะครับนายชัยรัตน์ยอดพรหมจำเลยในคดีนี้ได้มีการไลฟ์สดนะครับผ่านทางช่อง YouTube ของตนเองนะครับ คือชื่อช่องปู่มหามุนีชาแนลนะครับ นี่ก็คือช่องของเขานะครับ โดยมีหัวข้อคลิปพาดพิงถึงผมก็คือมีการไลฟ์สดนะครับ โดยตั้งหัวข้อคลิปว่าจัดแทนสังคมหน่อย และองค์กร ซึ่งตัวนายชัยรัตน์ ยอดพรหมจำเลยในคดีนี้นะครับ หรือปู่มหามุนีเนี่ยได้มีการ ไลฟ์สดนะครับ แล้วก็ฝากบอกว่าคลิปนี้เนี่ยนะครับ ฝากแชร์ถึงโนบินะครับ หรือทนายโนบิแชร์ไปให้ถึงโนบินะครับ แล้วก็ ฝากถึงโนบิกับหมอปลา นะครับ ลักษณะก็รายละเอียดก็ปรากฏตามคลิปในช่องปู่มหามุนีชาแนลนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้มีการชมไปแล้วถึง 10,000 นะครับ 3,644 ครั้งนะครับ ข้อมูลณวันที่ 26 นะครับ วันนี้นะครับผมก็ได้มีการยื่นฟ้องนะครับ ยื่นฟ้อง นายชัยรัตน์ยอดพรหมนะครับ ในฐานะจำเลย นะครับ ในคดีนี้ ก็อยากจะเรียน ไปยัง นายชัยรัตน์ยอดพรหมหรือปู่มหามุนีนะครับว่า ผมไม่เคยมีสาเหตุโกรธเคืองกับคุณและไม่เคยพาดพิงอะไรก็แล้วแต่กับคุณแต่ในการฟ้องครั้งนี้ไม่ได้เป็นการฟ้องปิดปากหรือใช้กฎหมายในการดำเนินคดีเพื่อเป็นการกลั่นแกล้งคุณนะครับแต่เป็นการใช้สิทธิ์ในกรณีที่คุณเนี่ยมีการกล่าวหาใส่ความนะครับผมว่า ผมเนี่ยนะครับทำให้องค์กรสภาทนายความเนี่ยตกต่ำ มีการบิดเบียนกฎหมายนะครับบิดเบียนรัฐธรรมนูญซึ่งต้องนำเรียนว่าผมเป็นเพียงทนายไม่ได้เป็นกรรมาธิการในสภาร่างกฎหมายไม่ได้เป็นกรรมาธิการหรือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นะครับกรณีที่ผมได้มีการไลฟ์สดนะครับกับคุณหมอปลาในบ้านก็ไม่เคยมีข้อความหรือถ้อยคำใดที่ผมกล่าวว่า คลิปวิดีโอที่ผมนะครับหมอปลาเฮียเปียกคุณน้ำฟ้าไปแจ้งความดำเนินคดีกับบุคคลท่านหนึ่งนั้น เป็นความผิดฐานหมิ่นประมาท นะครับดังนั้นเนี่ยผมเองก็ไม่ได้พาดพิงถึงคุณผมไม่ได้พูดถึงคุณไม่ได้ไปแจ้งความดำเนินคดีกับคุณนะครับดังนั้นคุณไม่มีส่วนได้เสียในกรณีดังกล่าวการที่คุณนำนะครับ คลิปวิดีโอที่ผมได้พูดนะฮะสนทนากับคุณหมอปลาเนี่ยไปพูดต่อและไปใช้คำพูดในลักษณะทำนองว่าผมเนี่ยทำให้ นะครับองค์กรสภาทนายความนี้ตกต่ำ นะครับต่างๆนานาลักษณะแบบนี้มันไม่ใช่ความจริงนะครับผมไม่สามารถไปทำให้สภาทนายความตกต่ำได้หรอกนะครับคุณ ชัยรัตน์ยอดพรหม
โดยหลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ปู่โดนอีกแล้วหรอ สงสารปู่หวายจัดเลยจัดการสักทีครับ ปากเก่งเหลือเกิน ผมผิดอะไรฮ่าฮ่าฮ่าจัดหนักให้หน่อยครับกลางเหลือเกินกลางตลอด ฮอตพอๆกับมาดามเลยเนาะ จัดสักทีเถอะค่ะได้โปรด ทีมงานคุณภาพ ของเริ่มเสื่อมทยอยกันไปทีละคน ทนายโนบิตะยังได้มีการเข้ามาแสดงความคิดเห็นด้วยเช่นกันโดยได้แสดงความคิดเห็นว่า วันนี้ผมได้ยื่นฟ้องปู่มหามุนี ในความผิดฐานหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาต่อศาลจังหวัดอุดรธานี หมายเลขคดีดำที่ 96/2565 โดยศาลนัดไต่สวนมูลฟ้องในวันที่ 14 มีนาคม 2565 เวลา 9 นาฬิกา คดีนี้สืบเนื่องมาจากจำเลยได้ไลฟ์สดผ่านช่อง YouTube ปู่มหามุนีชาแนล โดยกล่าวหาว่าผมทำให้สภาทนายความตกต่ำเสียหาย กล่าวหาว่าผมบิดเบือนกฎหมาย บิดเบือนรัฐธรรมนูญ ตลอดทั้งมีการด่าทอต่างๆนานา ซึ่งคำกล่าวหานั้นไม่เป็นความจริงตามที่จำเลยได้พูดออกอากาศ จำเลยยังมีการพาดพิงถึงสถาบันที่ผมศึกษา ตลอดถึงพาดพิงถึงครูบาอาจารย์ ซึ่งทำให้ผมรับไม่ได้ และผมจำเป็นต้องออกมาปกป้องสิทธิ์ของผม ตลอดทั้งรักษาไว้ซึ่งเกียรติแห่งวิชาชีพทนายความ และสถาบันการที่ผมเคารพรัก คดีนี้ไม่มีความยอมความนะครับ ไม่รับคำขอโทษ และอีกหนึ่งคดี หมอป่าฟ้องตรงที่ศาลจังหวัดเพชรบุรี แฮชแท็กกรรมเป็นเครื่องชี้เจตนา โซเชียลคนถัดมาก็ยังได้แสดงความคิดเห็นว่า เล่นด่าถึงโคตรพ่อโคตรแม่ของเขา เพื่อเอาใจ FC ขนาดนี้ เขาคงจะปล่อยไว้หรอก ร่อนคุดไปให้นะ ดีแล้ว ท่านเพิ่งไลฟ์ไปเมื่อคู่ ถาม FC ว่าทำไงดี กราบสิครับ เห็นมาดามโดนคดีด้วย ก็เลยอยากทำตามว่างั้น ป้าบูหลันได้แสดงความคิดเห็น โดยได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า ลบคลิปที่โดนฟ้องออกและ ไวจริงๆ คนเก่ง ต่อให้ลบออกตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วล่ะ เขาไม่รู้ หรือว่าความผิดได้ทำสำเร็จแล้ว ต่อให้ลบคลิปก็ไม่สามารถลบความผิดที่ทำได้ คลิปนี้ต่อให้ลบ ทางเจ้าทุกข์เขาได้ดูดเก็บไว้แล้วทั้งหมด เห็นคุยให้ FC ฟังว่า ด่าอย่างไรไม่ให้โดนฟ้อง ติดตามค่ะ จะรอดูลายด่างผู้ที่ไม่เคยเกรงกลัวอะไร ท่านด่างผู้รอบรู้กฎหมาย เฉกเช่น ท่านกุนซือนอนนา มันนา สร้างกระแสไปทั่ว